บ็อกหมุนก่อนไ้โลช่าหมุนแมมโบโอเคสิบทิกแมมโบอ่าสองทีนะบล็อกเสร็จสองทีเอาใหม่เอาใหม่สและสามจะสติปนีรีเวดสติปนีอีนะอซี่หน้าบล็อกเสร็บวกบ,บล็อกเสร็เติมโลแอนชอบา่าหมุนแมมโบเตบล็อกฟอร์เวิร์ดเบย์อีกหนึ่งระว่าง4 3 2 แคปสองหนึ่งแมมบูเตียนวอคทับหมุนมาแคปสองยกเด้งหนึ่งสองล็อกบีสิละวางแมมบูละวางสิบทิกอีกหนึ่งแมมบูสับเซนีรีเทิร์นเซนีอีซี่ด้านหน้าบวกบล็อกเซ็บ บัอกเสียบหมุนโลและชัดช้าหมุนเดินหมุนบวกแต่สองทียกเบ้งถอยหมุนล็อกเตสี่สามแมมบ่บูีคิวหนึ่งสองยกเบ้งถอยหมุนเลยล็อกแบ็กสเต็ปชีแมมโบ่รวมอีกหนึ่งครั้งครับสเป็ปมีหมุนเลย เซตหนีอีซี่ด้านหน้าบล็อกเซตบวกบล็อกเซตเดินโลและชแชชแชหมุนเดินหมุนหิวสองยกขวาดิถอยหนึ่งหมุนซ้ายตีล็อกแกบ็กมีแมปโอเอานะเตรียมตัว one two leggo leggo เตรียม four three leggo และ six six ตอย six six กเกินตา ขอยิ่หนึ่งลเลกเกอร์ซิกแซกถอยหนึ่งแมมโบหมุนแมมโบเลกเกอร์และซิกแซกถอยขอยิหนึ่งแมมโบ1หม,มุนแต่แต่สยกและดิ้งห่งหมุนซ้ายลเลกเกอร์ซิกถอยหนึ่งสองซ้ายหมุนหนึ่งลอ B, ็อบบี้แมมโบมาแล้วนะเอามาใส่กันสเมีลีเต สับเพชรนีอีซี่บล็อกเซตบล็อกเพินโลจ้าเพินว่งสองิ้วหนึ่งสองยกเด้งเด้งซ้ายหนึ่งเล็กซิกแซกยเล m เพิร์นแมมโบขวาเลยดีมากทูไซสมาจ้าแมมโบโบสีู่ไซเียสี่ สามจูไซหนึ่งแมมโบรอ,รอเตรียมตัวนะทุ๊บชดช้าขวาหมุนหนึ่งล็อกหมุนล็อกบีสเตปชิกแมมโบ่เอามารวมกันใหม่จ้าจูไซชดช่าหมุนหนึ่งล็อกหนึ่งเชิญขวากับบีซี่สองหลังสวิตและเพิร์นแมมโบ่สิบทิกเลย สิบนี่หมุนยกอีซี่บ็อกสิบบ็อกสิบเทินโลชัดชาเทินวอกหมุนแตกขวาแตกซ้ายยกเข่าติ้ง1และ2ซ้ายกะเลิเกเคอร์ซิกแซกถอยอีก1นึ่งนำบนหนหมุนน,นำบนซ้ายชัดชาหมุนซ้ายบล็อกเทินอีซี่2หลังซวยหนึหมุนนำโบได้ยัง โอเคนะออกซ้ายสิดนีย์เพิร์ิดนียอีซี่บ็อกสิบตบ็อกสิบเทินโลชัดนชาหมุนวอล์กหนึ่งนิ้วหนึ่งนี่ แม่โบสุดใสดิวหน่อยชักขาหมุนซ้ายขวาเทินกับดีสิหลังสูส้สูส้เซมีฮึดฮึดนี่สู้ไหมแม,ม่ตัวนั้นฮัทฮัทโลชา้าหัวครับยูฮิวยกเอ่งหนึ่งขวาตัวเองเลี้ยวซิ่เซ็กถอยอีกหนึ่งดีมากแม่โบหนึ่งหมุนขวาสุดใจด้านซ้าย

hơn Easy Sú sú mi Mua tẹt xèo, huy huy Box Muốn mà Lô cha Warcraft Chú hiu Yêu cao, đi, chép, thoái Quả tụi em Leg xích zig zag back Ít ngừng Mèo mông muốn mèm mốt thu say Cha lẹp hơn quả tôi em 1และถึนพี่ซีสองดี D, บักหเตรียมตัวรเก็บไวแคปตันทวิตทูไซรีมูฟเบบี้เดินเมมโมชาไซแอนซาซาดับเบิลเมมโมเดินทูลอสตาเซเวลทีวีเดิน เลียบาอย่าหลอกคนคูนะนักเรียนจูไซเชิญเบบี้เชินแม่โบชจชาบีใส่อัพซาซาวานมอดาบเบแมมโบเชินชูล็อเซลเอลลีเวกอีซี่แบ็ควนมอซีเว่หมเลสอัดแบกแมมโบเชิญสตอม ลนีแร็ปดาวเทินพูนี่โซลฟ์จ้าซีล็อกสปีดทูไซน์เงินสัตย์เด็พัดอีซี่ไซน์เกินกดอดแบ็คแอนด์มัมโบลีสตอมจิกวอล์อกนี่แร็ปเดินพูนี่ขวาเทินจ้เซีต่อเนื่องล็อกสปีดทูไซน์แอนด์ลิมู เ็ครับดีซี่ไซด์นัมเบอร์ซี่เซ็ตนี้รีเวทนีดีซี่บล็อกเร็จบล็อกจ้าหมุนหัวครับทิฮิวนีทูเจ็บแบ็เล็บเดินเลกเกิรซิกแซกแบ็ทุ่มอ่ไปดไปต่อไวรุ่น้าหมุนซ้ายตัวเองขวากับดีซี่หน้า หลังซ้อยห,หนึหมุนเก็บนี่วข้นยกอีซี่บ็อกบ็อกเซ็จพื้นโลชาวอล์กทูฮิลนีเช็ปขวาหมุนหนึ่งเล็กซิกแซ,ก,ซกวันถุกมมโอลีตเิดมมโม,ม,ม,โมทุไซเล็ปเกิดขวาซ้ายอีซีข่ขออีกสองรอบมา เทินจอวิทย์ดูไซขวาเทิร์นเบบี้เทิร์นเมมโบชาไอยอัพซาซากรมอนดับเบิลแอมโบเทิร์นล็อกแอนล็อกเวอร์เอลเทิร์นอีซี่แบ็คออฟทีวีเกมไวท์ครับเทิร์นจอวิทย์ดูไซลีโม่บีบี้ แอมโบช่าเซอร์กัส้ข้างหลังยังไม่ผิดเลยนะเนี่ยนี่หมุนเดี๋ยวต้องเจอหลอกเฮ้ยเฮ้ยเอ้อเอาแล้วเ,เอาแล้วยี่สิบหลังหนึ่งแดนหน,น้าสู้หมุนมาครับแบคเจอสับขาหลอกแม่สต๊อบลิกร็อนี่ดับเดนินบูนี่เดนิดนจาก C ปีดูไซเดนเซรับดีซี่ิกไซเดนจริงมากเซบนี 10, e. ้มุลสบิกวอกนี่เดนค o มอนเดนชาเอาแล้วเจอหลอกแล้วหนึ่งสับเจ็บขัดดีซี่ไซเดนนัมเบอร์สี่เซบนี้รีเวด นี่บีซี่ 4, บ็อกเซบ็อกเซตนโลชา่าเตนวอล์กชูฮิลนี่เชฟลิฟลิฟเกิลซิกแซกแบค็คหมุนจุดซ้ายมาชัดท้าหมุนซ้ายตัวเองหมุนกลับดีซี 4, หลังเซอร์เซอร์สับปดีบ็อกเซ็ บอกสับเพินโลช,ชา่าวคกับจูนิวมีเจเบกว่าเลสิกเธอจูไซชาเล็บเธอไลแอนล็อกลีอีซี่เซเว่ับเปชัทลอรเก่งมากรักหนึ่งนาดีจ้า เด็ดหิ้วหนึ่งชิดขึ้นโดดแจนไซล็อกเ <Hey, hey. S 1> ท็ดโฟร์สามแมมโบาไปต่อจะพลาเทนแบ็กก้าวแต่หน้าเตขาขึ้นจำหนึ่งล็อกได้ไหมสี่และสามสไลด์ต่อเนื่องสี่และสามสกอตตี้แมมโบ สไลด์สะคอร์ตหนึ่งและสองหมุนล็อกสี่สามมัมโบสไลด์สะคอร์ตขวาอ่อนสะคอร์ตซ้ายหมุนขวาล็อกทันไหมมัมโบจับค่าเทเบแม็กนิวหนึ่งเตะขาขึ้นกระโดดสลับไซสไลด์สะคอร์ตหมุนซ้ายมัมโบขวาเก่งมากสอนง่ายมากเฮ้ สี๊ดตี่้ามลเวลโลบัมโ o เตียัมบูชัดจ้ c บบมัมบูชหมุนขวาตีล็อกตัวเอลหมุนด้านขวาล็อกแบ็กตัดเทียคิกจ้าัมบูเอามาใส่กันชัดจ้เแต่หน้าเตะขาโดดสลับหนึ่งสไลด์สคอตหมุน ลอยล็อกชัดช้าหมุนล็อกเป็นตัวเอลขวาเทินล็อกบีสเตปชิกมัมโบ่ทีนี้เราจะเอาโลแค่ครั้งเดียวนะเตรียมโล่มัมโบชัดช้าหมุนบวกล็อกเป็นตัวเอลหมุนด้านขวาล็อกแบกมัมโบสู้ไม่สู้ สี่สามคอร์ดแบ็กแคปแบ็กซับล็อกแบ็กเับเด็ดชิกมาบอร์เทปทุกท่าใส่กันอย่าเพิ่งลืมไปต่อชาแบ็กเซตผิวชิกอัพแอดจัมซับหนึ่งสองสลาย์สคอร์สคอร์หมุนโลนึงนัมเบอร์ชัอตชาหมุนบวกล็อกเอลเทิร์นบวกล็อกแบ็กรอ นัมบูถ้าต่อมาสักครู่นะครับถ้าสุดท้ายของเรามามาก้าวขาคอสแซบซับล็อกสเต็ปชิกเลยนัมบูเตรียมนะเอามาใส่กันเลยมาดอัลล่ามแบกวันมอฮึบเฮ้ยชิกอัลล่ามชิกแบกอัลล่าวบวกชัาตาหมุนหนึ่งล็อก ย่ำสองแยกสองบวกวาดขาชาหนึ่งหมุนหนึ่งล็อกแบ็กนัมบูชาแบ็กนิวทิกขึ้นโดดสลับสลับสาสะคอ์ซ้ายสกอตขวาหมุนโลหนึ่งนัมบูชัดชาเทินบวกล็อกป็ปตัวเอลหมุนด้านขวาควอดหลงังแทบซับมาทย่ำย่ำบวกวาดชาหมุนขวา ล็อกดีมากจัดที่มมโบ่ทันหรือไม่ทันทันนะเตรียมึบเตรียมตัวออล่าวชัดชาหนึ่งสองหมุนเลยมมมโบเอาสองทีนะครับทีนี้วาดขาหน้าชัดชาถอยสองหมุนซ้ายมมมโบ้ทุกท,าท่ารวมเตรียมโป้ทีชัดชาแบ็คสิบคิว จิกหนึ่งย้ำไซส์สองสลายส์สควอตสองหมุนโลแอมบูชัดช่าเทิร์นบวกล็อกแบ็กแอลบวกขวาเทิร์นมัดแบคแค็กแท็บซัพเฟอร์มัดย่ำย่ำแยกบวกวาดชาหนึ่งหมุนซีซีพีดีท่าสุดท้ายเตะขาลงหลังอีกหนึ่งชิกสองหมุนขึ้น บัมปุมาแล้วเซฟชิกเทิร์นแบ็คุูชิกลีทินชาแบค็คไปแล้วนะบ็อกซี่นะหนึ่งจำไซสสองสไลด์บวกสกอตเทิทร์นโลมแมปุชาชาเทิร์นล็อกแบค็แบค,บค,บค,บคฟเฟอ,อลลีทินฟันแบคแช่แบ็คซับเฟอร์มาร์ทอัลล่ามชาชาทูเทิร์นเซฟชิกเทิร์นแบ็ค ชุกชิคลีวัตชัชชาแบคผิว1นชิกขึ้นจามไสสไลด์สครับตืนโล่แมมโบชาตืนล็อกเอลเฟิร์นแลมวอดแคปหลังซับเปอร์มาย่ำแยกวาดชาสองขวาเสิบทิศเฉนหลังชิกสอหมุนซ้ายปีขอที่นึงนอกชาแบ็ค ยหนึน่งชิดหนึง่งจับไซหนึน่งสไลด์สกอตหมนุนโลกชับชาบวกเทินต่อล็อกแอลต่อหมุนหนึ่งกดแพรบหลังซับเฟอบวกย่ำมดบลบอกช้าสองหมนุนเตะขาลางหลังไปต่อหนึ่งหมุนขึ้นชาเลยดีก้าแบะเตะกระโดดสลับ สไลด์ไปต่อชาอด็ดีมูนรูหนึ่งเล่ชาเืิดดีล็อก N N F F ซับฟังมาอัลลชาหนึ่งหมุนลิกหนึ่งหลังหนึ่งสองหมุนขึ้นมา Keep วา y Number One เกินสวิทุษย์ใสรี e m o v e บ a b y แอนด์เธอร์เมมโมช่ากีซี่ไซอัพซาซา one two double เมมโม่เธอร์ look a lot เซเวียร์เบ่งหน่อยแล้ว easy back one more three way เธอร์ goodbye กับเธอชวิตทุไซลิโม่เบบี้แอนด์เธอร์เมมโมช่าไซซาซา Ô, turn Lock and lock ẩn lóc, sơ ủi ẩn, đừng, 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 Xoay đừng, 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 2, đừng, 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 เทเลชัเซ e. to. ่ล็อกสปีดทูไซด์เทเลเซัตวีซี่ไซลีวัดกอดแบ็คแมมโบเทนสต็อกพิกวอล์กนี่แรบเทเลบโูนี่ปืดชาเซ่ล็อกสปีดแรบทูไซแอนด์เทินสต็อกปูวีซี่ไซบอกสามะสต็นี่ลวั าแล้วมีอีซี่บอกเซ็ปบอกเซ็ปทื่โลชาทื่นอคับจฮิวมีเจีบแบกเล็บทื่เล็กเกอร์อีซี่แบ็กมมเบอร์ทื่ไซชาลีวันเล็ล็อกทึงอีซี่ทูวีทื่นสตัฟฟี่ทื่นเซมีอีซี่ บ็อกเสร็จบ็อกเสร็จเต็เล <to> you, ื้าวอครับทูวูีเจียบขวามาเล็กหนึ่ซิกแซกอีกหนึ่งนัมเบอร์เติรดทูไซส์ชาเล็บขวากับับหมุนหนึ่งอีซี่สวยสเวบบ็อกสี่หน่อยชแบ็กนิวหนึ่งิกโดมหนึ่งสไลด์ส,สคอร์ โลแมมโบชาเชิล Ch ็อกแบ็กเอย่าพันยาพันเดี๋ยวมันไม่ไปมัดย่ำแยกก้าววาดชาถอยหมุนเตะขาหลังใส่แรงๆถึงจะหมุนได้ชาเพ้น์ดโลแมมโบชาเชิญ ล็อกแบล็คลีตินคอร์เซปซับย่ำแยกวาดชาสองขวาหมุนชิกหลังติกสองเตินนัมเบอร์ว้าสวยสวยบ๊ายบายเบบี้เจมโบลชาไซซ่าซาดับเบิลเดินล็อกแอลล็อก swl สุดยอด easy hip dj keep wide turn จวิ้นทุไซล์ remove baby turn memosa ใส่ซาซาเลยจ้า double turn lock and lock swl สุดยอดเฮ้ยหวานมาก ที่เวอมีไหมมองเห็นตัวเองบ้าว่ามีอยู่เสียงมากยกขวาเตินโทนี่หมุนมาชาเซนหนึ่งล็อกสปีดดุไซน์หนึ่งเตือนสเตจจ้าพีซีไซน์เตินคนอดแบกแมนโบรีสตอมคิก,ว,กวูดมี เิอผูนี่เธอชัดเจนหอกสติปีติแอตุนเธอสิบสี่อีซี่เจิหนึ่เปอร์สี่หมุนเลยยกอีซี่ละบล็อกหนึ่งบล็อกสองโลชัดาเธอวอล์กนิ้วสองมีหนึ่งเด้งสองสองหมุนมาเล็ก ซิกแ o กวัน m ม่แม่พอเ e ิญแม่พอทุจ้าสายเลยดีขวาครับ Easy. ดีสิเดงหน่อยยกหมุนยก e ีกสิ BOX ก t ซ p b ็ x s t ซ p เตอร์โล c h าวครับ,บ,บ One New. นิวม e เจ e บขวาเล็กซิกแซ o ว e more.

เชิญชิคแบ๊กตูชิคอัพลีเวิร์ดชาแบ๊กสุดยอดเลยเวรุุ่นเสไลด รับทีนี้อ่ะข้อเดิต่อข้างเม่โม่หนึ่งหมุนตีสับตอมเด็กถอยเตะขาเดินลงยกหนึ่งแต่หนึ่งหมุนหนึ่งโพูนี่สองหมุนหนึ่งชารซีบบวกล็อกสป,ปีดแทบสองหมุนกลับสเตีดทับอย่าลอกกันยี่สิบไซส์หนึ่งหมุนหนึง่งข้ดแรกหมุนมาสตอมจีก็คือ มีแพ็เชิญดูมมเชิดมั่นใจชาเซ่ล็อกสลับพักหนึ่งหมนุนเสร็จอรัอย่าลอกันอย่าลอกันด้านข้างกันเลเสร็จนี่หมุนหนึ่งเสร็จนี่อีซี่บ,อบอ็อ,เอกเซ็บ็อกเซ็จ้าโลแอนเชสเตอร์หมุนวอล์กนี่เจ็บเชิญเล็กซิกเซก วันหมอแมมโบ้เ <laughs> ์อจูงใเลยช่ลีวันวอีซี่ตอมเรื่งเลยยยกหมุนยกอีซี่หมออยาอยู่กับพี่อย่ากยู่กับพี่โลชั่นวอทูนีดิ้งยาวๆหมุนต่อสวยต่อ ึใสไใสชัดชาหมุนหนึ่งลองหนึ่งหมุนกับ EC ส,สองเ์เ,เวชาแบค